น้ำแฟบพี่เหนื่อยละฝนลงไหมละ
ฟองเยอะเลย
อืมหืม
แม่ถ่ายอยู่เลยใช่ไหม
ถ่ายอยู่ค่ะ น้ำที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
น้ำพี่สองแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ เอาไปปั่นไหมคะ
เอาอะไรไปปั่นนะคะ หรือว่า
กะทิ
อ๋อ
ต้อง
ปั่นในที่ไหน
ต้องซักอบแห้งไหมคะ
ต้องซักดูค่ะ เดี๋ยวเอา
ปั่นได้ไหมคะพี่ทิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องไปเข้าไมโครเวฟแล้วกินได้เลยค่ะ
น่ะ <laughs> ไม่ยอม โอ้โอ้โอ้
เออ
พี่ทิแหมมีความคิดอยากจะลง
โอ้โห
อยากจะลงมาเห่าเขาแหมดูสภาพตัวเองก่อนกะ
ทักทาย เออ
เมื่อกี้แม่ถ่ายช็อตเด็ดไว้ใช่ไหม
จดเด่นเลยค่ะ ล้มลงหมด อยากจะไฟเขาแหมดูสภาพตัวเองก่อนกะ
ฟองฟัดเลยอ่ะ ลื่นเลยอ่ะ
สภาพยังไม่พร้อมนะคะพี่ทิ
ฟองฟัดฟัดเลย
แม่กับแม่คิดดูสิถ้าไอ้หมา ลอดกรงออกไปได้มันจะเป็นยังไง
เออ แล้วไปสภาพนี้เนาะ <laughs> ใจรักใจรัก
ฟองฟัดฟัด
เขาทำในหน้าที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่